สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิวStyle Ball ในคลิปนี้ ผมจะมารีวิว SMP หรือ SHOKUGAN MODELING PROJECT ตัว GAO ICARUS นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือน 7 ปี 2022 ในราคา 9,680 เยนครับสำหรับกล่องด้านนอกจะมาในโทนสีน้ำตาลแดง ภายในกล่องใหญ่นะครับ ก็จะมีกล่องเล็กทั้งหมด 4 กล่องนะครับสำหรับกล่องด้านหน้านะครับจะเป็นตัว GAO ICARUS นะครับแล้วก็เหล่าสรรพสัตว์และกาโอเรสครับด้านบนจะมีการบอกว่าแต่ละกล่องใส่อะไรไว้นะครับสำหรับด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็จะมีกาโอยีราฟกาโอเดียกาโอมาดิโรกับกาโอไรโนแล้วก็กาโอฟอคอนนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นฉาก action ของกาโออิคารอสท่าต่างๆนะครับด้านล่างก็เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหมดนะครับตัวกาโอคิงกาโอมัสเซอร์กาโอฮันเตอร์ด้านนี้ก็จะเป็นตัวกาโออิคารอสนะครับสำหรับฝากล่องด้านบนนะครับกล่องแรกจะเป็นกาโอฟอคอนส่วน A นะครับกล่องที่ 2 ก็จะเป็นกาโอฟอคอนส่วน B กล่องที่ 3 ก็จะเป็นกาโอยีราฟและกาโอเดียครับกล่องสุดท้ายก็จะเป็นกาโอมาดิโรและกาโอไรโนครับสำหรับการรีวิวแผงนะครับผมจะทำการรีวิวไว้อย่างคร่าวๆแล้วก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับสำหรับกล่องแรกนะครับจะเป็นกาโอฟอคอนส่วน A ครับภายในจะมีคู่มือทั้งหมด 2 แผ่นครับโดยที่จะเป็นตัวกาโอฟอคอนตรงส่วนนี้นะครับมี 2 หน้านะครับอีกแผ่นก็จะเป็นวิธีการรวมร่างเป็นกาโออิคารอสนะครับมี 2 หน้า แผงที่ให้มาจะมีทั้งหมด 6 แผงครับมีสีขาวสีดำสีทองสีเทาแล้วก็สีแดง 2 แผงแล้วก็ตัวแผ่นสติกเกอร์นะครับโดยที่แผงนี้จะมีการลงสีตรงส่วนของใบหน้ากาโอฟอคอนครับแผงนี้จะเป็นใบหน้าของกาโออิคารอสส่วนหัวของกาโอฟอคอนนะครับตรงสีทองนี้นะครับส่วนหางจะมีลงสีทองมาให้แล้วก็ใบหน้าของกาโออิคารอสครับสำหรับกล่องที่ 2 กาโอฟอคอนส่วน B นะครับภายในจะมีคู่มือนะครับมีทั้งหมด 2 หน้าจะเป็นส่วนปีกครับและให้มาทั้งหมด 7 แผงนะครับจะเป็นสีขาว 3 แผงครับสีแดง 3 แผงแล้วก็สีดำแล้วก็จะเป็น part ส่วนลูกตานี้นะครับที่ลงสีมาให้ 2 แบบโดยที่แผงสีแดงแผงนี้จะมีการลงสีเพิ่มเข้ามาแผงสีดำส่วนนี้นะครับที่เป็นปีกตอนคลุมลงมาแผงสีแดงส่วนนี้จะมีลงสีทองมาให้ส่วนของสติกเกอร์ครับกล่องที่3นะครับจะเป็นกาโอยีราฟและกาโอเดียโดยที่ภายในจะมีคู่มือมาให้ 2 แผ่นครับจะเป็นของกาโอยีราฟนะครับมี 2 หน้าแบบนี้แผ่นที่ 2 ก็จะเป็นของกาโอเดียครับมี 2 หน้ากาโอยีราฟนะครับจะให้มาทั้งหมด 4 แผงครับโดยที่เป็นสีส้ม 2 แผงสีดำสีเทาแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ part effect เป็น part ใสสีส้มครับสำหรับตรงส่วนนี้นะครับจะมีการทำสีเงินบริเวณส่วนคอทำสีแดงตรงลูกตานะครับ ช่วงลำตัวก็จะเป็นตัวอักษรสีดำแล้วก็สีเงินนี้นะครับส่วนหัวของกาโอยีราฟตอนรวมร่างเป็นกาโออิคารอสเป็นสีเงินแบบเงานะครับกาโอเดียนะครับจะให้มาทั้งหมด4แผงครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสีเขียวแบบนีออนสีดำสีทองแล้วก็สีเทานี้นะครับแล้วก็แผ่นสติกเกอร์ครับโดยที่แผงนี้นะครับจะมีการทำสีเงินกับสีทองแล้วก็บริเวณลูกตาก็จะเป็นสีแดงครับส่วนตรงเข่าตรงนี้ก็จะมีการทำลวดลายสีทองมาให้นะครับและกล่องสุดท้ายนะครับจะเป็นกาโอไรโนและกาโอมาดิโรนะครับโดยที่ข้างในจะมีคู่มือมาให้2แผ่นครับแผ่นแรกจะเป็นตัวกาโอไรโนนะครับหน้าแรกหน้าที่2ก็จะมีส่วนของกาโอมาดิโรด้วยนะครับแผ่นที่2นะครับก็จะเป็นตัวฐานนะครับกับ part effect ครับกาโอไรโนนะครับจะให้มาทั้งหมด7แผงครับโดยมีสีดำพัด3แผงสีฟ้า2แผงนะครับสีเทาแล้วก็สีทองนะครับตัวสติกเกอร์สำหรับแผงสีดำส่วนนี้นะครับจะมีการลงสีทองมาให้นะครับแผงสีเทานะครับเป็นสีทองตรงส่วนเล็บแผงสีฟ้าก็จะเป็นลวดลายสีทองกับดวงตาสีแดงนี้นะครับตัวกาโอมาดิโรนะครับจะมีทั้งหมด1แผงครับเป็นแผงสีม่วงโดยที่ตรงส่วนนี้จะมีการลงสีเงินเข้ามาเพิ่มแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวฐานนะครับที่เป็น part ใสก็ตัวเอฟเฟกต์นี้นะครับเป็น part ใสสีส้มครับต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวหลังจากที่ผมประกอบเสร็จครับต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวแต่ละตัวเลยนะครับตัวแรกจะเป็นตัวกาโอฟอลคอนนะครับจะมีการให้ฐานเพิ่มมาแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นดวงตาไม่เปลี่ยนนะครับสำหรับตำแหน่งที่ติดสติกเกอร์ของกาโอฟอลคอนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลวดลายสีทองแล้วก็พื้นหลังแดงนะครับก็จะมีตรงบริเวณส่วนปีกตั้งแต่ส่วนนี้นะครับแล้วก็กลางลำตัวส่วนนี้แล้วก็ตรงส่วนปีกฝั่งนี้นะครับส่วนที่เป็นหางก็เช่นกันนะครับส่วนด้านล่างปีกตรงนี้นะครับทั้งสองข้างก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงลวดลายสีทองครับบริเวณต้นขาตรงส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์สีทองทั้งสองข้างนะครับและตำแหน่งสุดท้ายนะครับตรงใต้ฝ่าเท้านั่นเองครับจะเป็นสติกเกอร์สีแดงลวดลายสีทองนะครับตำแหน่งที่จะต้องเสียบฐานนะครับก็จะมีใต้ท้องตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็บริเวณโคนหางตรงส่วนนี้นะครับวิธีการเราก็แค่เสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับจะได้แล้วครับวิธีการปรับองศามุมนะครับของตัวเสียบฐานเราจะต้องดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็ค่อยหมุนตามมุมองศานะครับแล้วก็กดล็อกตัวที่2จะเป็นกาโอยีราฟนะครับจะมีหัวแบบยีราฟ spear มาให้แล้วก็ part effect 2แบบนะครับโดยที่แบบนี้จะใช้กับกาโอฮันเตอร์นะครับส่วนที่ติดสติกเกอร์ของกาโอยีราฟนะครับจะเป็นบริเวณส่วนคอที่เป็นสติกเกอร์พื้นหลังสีส้มแล้วก็ลวดลายสีน้ำตาลนะครับ2ด้านส่วนที่เป็นกลางหลังตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นดำแล้วก็ลวดลายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ด้วยต้นขาฝั่งนี้นะครับตาสัญลักษณ์ก็จะเป็นสติกเกอร์รวมถึงสติกเกอร์สีทองบริเวณสีข้อเท้าเลยนะครับตัวที่3นะครับจะเป็นกาโอเดียครับตำแหน่งที่ติดสติกเกอร์ก็จะเป็นบริเวณส่วนหน้าผากตรงส่วนนี้นะครับที่พื้นหลังเป็นสีเขียว แล้วก็ลวดลายสีทองครับส่วนต้นขานะครับก็จะเป็นพื้นเขียวเหมือนกันแล้วก็ลวดลายสีทอง2ตำแหน่งนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับต้นขาด้านหน้าส่วนที่เป็นด้านหลังนะครับเฉพาะฝั่งนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ที่เป็นสติกเกอร์ลวดลายสีทองพื้นหลังสีเขียวตรงส่วนนี้นะครับทั้งสองด้านเลยครับที่เป็นสติกเกอร์ตำแหน่งใต้ท้องตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์สีเขียวครับส่วนด้านบนเป็นสติกเกอร์สีดำครับตัวที่4นะครับจะเป็นกาโอไรโนบริเวณที่ติดสติกเกอร์นะครับจะมีบริเวณส่วนหัวที่เป็นสติกเกอร์สีเงินครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นหลังแดงแล้วก็ลวดลายสีขาวนะครับสติกเกอร์สีฟ้าครับบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นหลังดำลวดลายสีทองนะครับ จะมีอยู่รอบตัวเลยนะครับหลายตำแหน่งมากๆสำหรับตัวนี้แล้วก็บริเวณที่เป็นสติกเกอร์สีฟ้าลวดลายสีทองตรงส่วนนี้นะครับทั้ง4ตำแหน่งเลยครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นกาโอมาดิโรโดยที่สติกเกอร์ด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับสองฝั่งจะเป็นพื้นหลังสีเงินแล้วก็ลวดลายสีม่วงนะครับแล้วก็บริเวณที่เป็นดวงตาโดยจะมีสติกเกอร์มาให้เปลี่ยน2แบบนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็นกาโออิคารอสนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นกาโอฟอลคอนเราจะต้องหมุนตรงส่วนหางส่วนนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับตามด้วยช่วงขานะครับหมุนมาทางด้านหลังแบบนี้ครับอีกข้างหนึ่งก็ต้องหมุนไปเหมือนกันนะครับใต้ท้องนะครับหมุนชิ้นส่วนสีดำตรงส่วนนี้ลงมาประมาณเกือบ180องศาครับจะหมุนตรงส่วนนี้นะครับขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับหมุนตรงชิ้นส่วนสีขาวนะครับลงมา90องศาครับหมุนส่วนหัวของกาโอฟอลคอนลงมาแบบนี้ครับหมุนส่วนหัวกาโออิคารอสขึ้นมาแทนที่นะครับแล้วก็นำหัวกาโอฟอลคอนหมุนกลับมาที่เดิมครับต่อมานะครับเราจะต้องนำส่วนขานะครับมันจะมีเดือยให้เสียบนะครับมาเสียบเข้ากับชิ้นส่วนสีขาวตรงส่วนนี้ต้องหมุนชิ้นส่วนขาที่เป็นสีเทาตรงส่วนนี้นะครับหมุนเพื่อให้ชิ้นส่วนสีเทานี้นะครับมาติดกับต้นขาสีแดงแบบนี้ครับแล้วก็เราจะต้องหมุนตรงส่วนเท้าที่เป็นสีแดงตรงส่วนนี้นะครับให้เดือยมันเสียบเข้ากับพอดีรูที่เป็นชิ้นส่วนสีขาวนะครับแบบนี้อีกข้างนะครับหมุนชิ้นส่วนตรงส่วนนี้นะครับต้นขาสีแดงนำส่วนขาที่เป็นสีเทานี้นะครับมาชิดติดกับต้นขาสีแดงครับตรงส่วนนี้จะมีความแน่นอยู่พอสมควรครับหมุนตรงช่วงฝ่าเท้าตรงส่วนนี้นะครับให้เดือยเสียบมันเสียบเข้ากับรูตรงส่วนสีขาวพอดีครับก็จะได้แบบนี้ครับต่อมานะครับกาโอจีราฟเราจะต้องหมุนตรงส่วนหัวอย่างนี้ขึ้นไป90องศาครับแล้วตามด้วยการหมุนส่วนคอลงมาแบบนี้นะครับ90องศาเหมือนกันหมุนส่วนต้นขามาทางด้านหน้าแบบนี้ครับทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็นำส่วนขาที่เป็นสีเทานี้นะครับหมุนเข้ามาเก็บในต้นขาอีกข้างหนึ่งก็ต้องทำเช่นกันนะครับต้นขาด้านหลังนะครับเราจะหมุนมาองศาประมาณนี้ครับอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องหมุนขึ้นมานำส่วนขาตรงส่วนนี้นะครับชิ้นส่วนสีเทาพับเก็บลงไปในช่วงต้นขาครับทั้งสองข้างเลยนะครับส่วนหางเราก็จะค่อยๆกดมันเข้าไปนะครับให้เป็นแบบนี้สำหรับ effect part ตรงส่วนนี้นะครับเราจะต้องเสียบเข้ารูตรงนี้นะครับได้แบบนี้เลยครับสำหรับกาโอเดียนะครับเราจะต้องหมุนส่วนคอลงมาประมาณ90องศาครับตามด้วยส่วนเข่าให้ลงมาลักษณะแบบนี้หมุนส่วนต้นขามาทางด้านหน้า ทั้งสองข้างนะครับนำส่วนขาที่เป็นสีทองตรงส่วนนี้ พับเก็บเข้าไปในส่วนต้นขาครับ อีกข้างหนึ่งเราก็จะต้องพับเก็บเหมือนกันครับ หมุนต้นขาด้านหลังนะครับ ให้มาองศาประมาณนี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนำส่วนขาที่เป็นสีทองนะครับ พับเก็บลงมาในต้นขาครับ อีกข้างหนึ่งก็ต้องพับเก็บเหมือนกันครับ กาโอไรโนนะครับ เราจะต้องดึงส่วนนี้แยกออกจากกันครับ แล้วก็หมุนตรงช่วงด้านหลังสุดอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณ 90 องศาครับ หมุนตรงชิ้นส่วนสีดำนะครับ หมุนจนขึ้นมาประมาณ 180 องศาครับ หมุนส่วนขาให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะต้องหมุนมาเหมือนกันครับ หมุนส่วนหัวด้านหน้านะครับ ให้มันได้ 90 องศาครับ แล้วก็หมุนช่วงต้นขานี้นะครับ พับมาทางด้านหลังแบบนี้ครับ ส่วนอีกข้างเราก็จะต้องหมุนเช่นกันครับ หมุนส่วนขาที่เป็นส่วนหัวตรงส่วนนี้นะครับ ให้มาเป็นแบบนี้ ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะต้องหมุนออกมาแบบนี้ครับ หมุนนำมาชิดติดกันครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะเอากาโอมาดิโรนะครับ มาใส่เข้ากับช่องนี้ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราจะนำชิ้นส่วนนี้นะครับ เอาด้านนี้ออกมานะครับ เสียบเข้าไปกับรูตรงส่วนนี้พอดีนะครับ เรียบร้อยครับนำกาโอจีราฟนะครับ เสียบติดเข้ากับแขนข้างขวาเลยนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนกาโอเดียนะครับ เราจะต้องติดเข้ากับแขนข้างซ้ายนะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วครับนำส่วนของกาโอไรโนมาติดเข้ากับรูตรงด้านล่างส่วนนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกาโออิคารอสสำหรับส่วนสูงของกาโออิคารอสนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 16 เซนติเมตรนะครับ ไม่นับส่วนที่เป็นเขา ในส่วนของจุดขยับนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวตรงบริเวณส่วนนี้นะครับ จะเป็น ball joint ครับ จะหมุนไปมาแบบนี้ได้นะครับ โยกไปมาได้นิดนึงนะครับ ตรงส่วนที่เป็นคอนะครับ จะเป็นแกนหมุนสามารถก้มลงได้เยอะมากเลยนะครับ รวมถึงเวลาตอนที่เงย ส่วนที่เป็นปากของกาโอฟอลคอนนะครับ สามารถอ้าได้หุบได้ครับในส่วนของปีกนะครับ ส่วนที่ติดกับตรงกลางตรงส่วนนี้นะครับ หมุนขึ้นมาได้ 90 องศาแบบนี้ครับ และก็จะยังมีแกนตรงส่วนนี้นะครับ จะหมุนไปมาได้ ต่อมาก็จะเป็นแกนที่ติดกัน 2 จังหวะนะครับ ก็หมุนไปมาได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็หมุนไปมาแบบนี้ได้ครับ ส่วนนี้นะครับ เราจะหมุนเพื่อเปิดดวงตาออก ในส่วนของข้อต่อนะครับ ที่ติดตัวกาโอเดียกับกาโอจิราฟนะครับ จะเป็นข้อต่อ 3 จุดนะครับ จุดแรกนะครับ เราจะหมุนออกมาได้แบบนี้ครับ และจุดที่2นะครับ จะทำให้ยกขึ้นได้อย่างนี้เลยนะครับ จุดที่ 3 ก็จะหมุนตรงส่วนปลายที่ติดกับกาโอเดียแบบนี้ครับ ส่วนหัวไหล่ของกาโอเดียนะครับ จะหมุนไปมาอย่างนี้ได้นะครับกางออกมาทางด้านข้างได้สูงขนาดนี้เลยครับ ส่วนที่เป็นต้นแขนตรงส่วนนี้นะครับ จะหมุนได้ครบรอบเลยนะครับ ระหว่างลำตัวตรงส่วนกลางกับตรงส่วนนี้นะครับ เราจะต้องดึงออกมาเพื่อทำการงอแขนนะครับและตรงส่วนนี้ก็ยังสามารถหมุนไปมาอย่างนี้ได้ ตรงส่วนเขาของกาโอเดียนะครับ จะมีการขยับตรงส่วนเขาอย่างนี้ได้นะครับ หมุนไปมาได้ และยังหมุนเข้าหากันแบบนี้ก็ได้นะครับ แขนอีกข้างนะครับ ที่เป็นกาโอจิราฟจะหมุนแบบนี้ได้ กางออกมาทางด้านข้างได้สูงแบบนี้เลยครับ ช่วงต้นแขนส่วนนี้ ก็ยังหมุนได้เหมือนกันนะครับระหว่างส่วนที่ติดกลางลำตัวกับส่วนที่ติดกับเท้าหน้านะครับเราจะต้องดึงออกมาแบบนี้ครับจะทำให้งอข้อศอกได้ตรงส่วน giraffe spear นะครับเราจะดึงออกมาได้ยาวแบบนี้เลยครับสำหรับช่วงเอวนะครับในการทำมุมก้มและมุมเงยจะมีแกนหมุนอยู่2จุดก็คือตรงส่วนด้านหน้าแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับเวลาเราจะขยับแบบนี้นะครับเราจะต้องค่อยๆหมุนตรงจากด้านหน้ามาอย่างนี้ก่อนแล้วก็โยกตามด้วยด้านหลังนะครับก็จะทำให้ยืดได้สูงขนาดนี้เลยครับส่วนตรงลำตัวนะครับโยกซ้ายขวาได้นะครับและตรงเอวตรงส่วนนี้นะครับยังหมุนไปมาแบบนี้ได้ส่วนที่เป็นเกราะกระโปรงนะครับตรงส่วนด้านหน้าหมุนขึ้นมาได้ทั้ง2อันเลยนะครับด้านข้างก็หมุนขึ้นได้นะครับทั้งสองฝั่งเกาะด้านหลังก็หมุนขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับข้อต่อที่อยู่ในเกราะกระโปรงตรงส่วนนี้นะครับที่ติดกับส่วนต้นขาเราจะหมุนลงมาได้แบบนี้เลยนะครับอีกข้างก็สามารถหมุนลงมาได้เหมือนกันนะครับส่วนต้นขายกขึ้นมาด้านหน้าได้สูงแบบนี้ครับและก็ยังหมุนไปทางด้านหลังได้สูงแบบนี้หรือจะกางมาทางด้านข้างได้สูงมากเลยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็ยังหมุนไปมาได้หัวเข่านะครับงอมาทางด้านหลังได้แบบนี้เลยนะครับงอมาทางด้านหน้าได้ประมาณนี้ในส่วนของเท้านะครับที่เป็นส่วนด้านหน้าของกาโอไรโนนะครับตรงจุดนี้หมุนขึ้นมาได้สูงแบบนี้เลยนะครับและจากตรงนี้จะเห็นข้อต่อได้อย่างชัดเจนนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงจุดแรกนะครับที่ติดกับหน้าแข้งเราจะหมุนเข้าแบบนี้ได้และโยกไปมาอย่างนี้ได้เหมือนกันครับส่วนที่ติดกับส่วนที่เราดึงออกมาตอนแรกก็ยังหมุนได้เช่นกันนะครับสำหรับเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนเท้าหลังของกาโอไรโนเราจะหมุนเข้าด้านในได้ขนาดนี้เลยครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนสีลูกตานะครับเราจะต้องใช้อะไรแหลมๆนะครับในการแหย่รูตรงนี้นะครับเพื่อนำลูกตาอันเดิมออกมาแล้วก็เอาลูกตาอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับแทนที่เดิมวิธีการนำปีกมาคลุมเป็นโล่นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะหมุนส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดมาทางด้านหน้า90องศาครับทั้งสองข้างเลยนะครับพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาหมุนตรงส่วนที่ติดกับส่วนตรงกลางนี้นะครับขึ้นมา90องศาครับอีกข้างหนึ่งก็ต้องขึ้นมา90องศาเหมือนกันนะครับนำปีกตรงฝั่งซ้ายนะครับหมุนลงมาแบบนี้โดยตรงนี้นะครับมันจะมีเดือยทั้งหมด2ชิ้นครับเราจะต้องหมุนตรงฝั่งนี้ออกมาก่อนนะครับหมุนปีกอีกข้างหนึ่งลงมานะครับนำเดือยตรงข้างนี้นะครับเสียบเข้ากับรูตรงนี้พอดีเลยครับก็จะได้แบบนี้แล้วครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนกาโอมาดิโรให้เป็นลูกบอลนะครับเราจะต้องดันส่วนหางส่วนนี้นะครับเพื่อนำส่วนที่อยู่ข้างในออกมาแบบนี้หมุนส่วนหัวส่วนนี้นะครับลงไปนำส่วนนี้ปิดกดหางมันลงมาครับชิ้นส่วนนี้นะครับเราจะต้องนำมันใส่เข้าไปในร่องนี้นะครับใส่ไปแล้วก็กดให้มันเข้าไปข้างในสุดเลยนะครับสำหรับตัวแกนตรงส่วนนี้นะครับเราจะเสียบเข้ากับตัวกาโอมาดิโรตรงแกนส่วนนี้นะครับเราจะเสียบเข้าไปตรงส่วนเท้าของกาโอไรโนมันจะมีรูตรงส่วนนี้ให้เสียบนะครับจะได้แบบนี้แล้วนะครับ สำหรับ part effect นะครับที่จะต้องเสียบเข้ากับส่วนหางของกาโอริเกเตอร์มันจะมีร่องให้เสียบตรงนี้ด้านข้างครับเราแค่เสียบเข้าไปแบบตรงๆนะครับ โดยสรุปตามความคิดเห็นของผมนะครับจากที่เจอในส่วนของการประกอบนะครับส่วนที่ต้องใช้แรงมากที่สุดผมให้เป็นส่วนนี้เลยครับที่จะมาเป็นส่วนที่เป็นลำตัวของกาโออิคารอสในส่วนของการขยับที่จะต้องระวังนะครับก็จะเป็นช่วงข้อต่อ3ชิ้นที่ติดกับลำตัวกับหัวไหล่นี้นะครับมีความแน่นอยู่พอสมควรเวลาจัดท่าอะไรอย่างนี้จะต้องระมัดระวังมากส่วนที่เป็นแกนที่เสียบกับต้นขาตรงส่วนนี้ตัวที่ผมได้มาหลวมครับจึงทำให้เวลาจัดท่าหาสมดุลได้ค่อนข้างยากจุดขยับนะครับของส่วนปีกที่จะมี5จุดขยับต่อ1ข้างก็จะมีความแน่นมากเพราะว่าจะต้องแบกน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเวลาเราจะหมุนจะต้องระมัดระวังในส่วนของการรีวิวผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับและถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ